นี่นี่ เห็นไหมมันน่ารักนี่ ให้ถ่ายมันหน่อยได้ไหมมันน่ารักกันนี่นี่นี่ มันน่ารักกันไปแล้วนี่ นี่ ให้พาอยู่กันห้องกระจกนี่ฮะ มาอ่านหนังสืออยู่ห้องกระจกแม่นี่ ทำอะไรจาน ทำอะไรจันทำอะไรจัน จับมือหน่อยจับมือหน่อย อ่ะขอแตะหน่อยเอา โอ้ยน่ารักสีเทานะเนี่ยสีเทาหมดเลย สองเดือนกันแล้วเนี่ย โตขึ้นมาหน่อยแล้วแมวน้อยเนี่ยอืม พากันเอาหนังสือล่วงพื้นหมด เออ ห้องหนังสือก็ไม่ได้เป็นหนังสือเลย วางเชลฟ์เต็มแต่เขาก็มาพังหมดเลย จนพ่อจะทำห้องเพิ่มให้อีกแล้วเนี่ย แมวก็ไปบุกรุกเหมือนเดิม ใช่ไหมแมวยึดของแม่หมดเลยนี่ห้องไหนเป็นห้องไหนยึดให้หมดเลย พ่อกับแม่ถอยถอยถอยไป พ่อก็ต้องยกห้อง ข้างล่างให้สองห้องโถงใหญ่แล้วนะแล้วทีนี้ไปห้องทำงานพ่อแล้วทีนี้มาห้องทำงานแม่อีกแล้ว ไม่ถึงกับที่ทำงานหรอกห้องนี้มันเป็นห้องกระจกห้องอ่านหนังสือเฉยๆ ห้องนั่งเล่นสำหรับไอ้นั่นนะ สำหรับจิบกาแฟ กินขนมจีนอะไรเงี้ย ใช่ไหม ห้องนี้เป็นห้องเล็กๆสำหรับเป็นกระจก จะได้ส่องดูหมาตรงนี้ เอ้าทำไมนี่ดูสิมีแต่สีเทาหมดเลยนี่ เยอะไปหมดเลยสีเทาดิดูสิเอาไปขึ้นไปนี่ก็เทาเหมือนกันนั่นนี่ นั่นเห็นไหมมีแต่สีเทา อืม เฉพาะสีเทาบ้านนี้กี่ตัววะเนี่ย น่าจะสิบสองตัวเฉพาะสีเทานะ อย่างอื่นก็จะเป็นสีดำสีดำเยอะกว่า <laughs> สีลายอีก อ่ะจับมือกันจับมือกัน ขี้ดื้อเนี่ย ให้เด็กดื้อเอา เห็นไหมใบไม้ออกหมดแล้วมันก็มีแดดเขามาเขามาถ่อไอ้เขา เขามาเอ้ยเขามาถ่อว่าซ่านก่อนก็เลยมาถ่อแดดว่าซ่าน เออตกไทยตกเล่าไป มาตากแดด